สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้แม่เล็กจะมาทำต้มฟักค่ะ <laughs> เข้ากับบรรยากาศฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกมาสองวันสามวันเนี่ย อากาศเริ่มเย็นค่ะ แม่เล็กก็เลยจะต้มฟักซดน้ำร้อนๆนะคะ ต้มฟักใส่กระดูกหมูค่ะ นี่ล้างเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหอม แม่เล็กใส่เห็ดหอมด้วยค่ะ แช่น้ำไว้แล้ว ยังไงเดี๋ยวมาดูมาชมขั้นตอนการทำของแม่เล็กเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปซดน้ำร้อนๆด้วยกันค่ะ ตั้งน้ำเลยนะคะ เปิดแก๊สตั้งน้ำไว้ก่อนค่ะ เตรียมของพร้อมแล้วนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ใส่หอมลงไปเลย เติม เติมรสชาติความอร่อยนะคะ ใส่น้ำตาลด้วยค่ะนิดนึง ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่กระดูกหมูเลยนะคะ ไม่ได้ใส่กระดูกหมูเลยนะคะ กระดูกหมูใส่ไม่หมดนะคะ พอดีเยอะไป เดี๋ยวเก็บไว้ทอดค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ กระดูกหมูใส่น้ำเดือดแล้วช้อนฟองออกหน่อยนะคะ มันจะมีฟองฟองขึ้นมา ไม่น่าทานค่ะ ช้อนทิ้งก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมรส ต้มเดือดมาได้สักพักแล้วค่ะ เติมเกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็แม่เล็กก็จะใส่ฟักเลยนะคะ ใส่ฟักลงไปเลยนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอฟักสุกนี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ อร่อยแล้วค่ะ น้ำซุปหอมมากค่ะ หอมเห็ดหอม เพื่อนๆที่เข้ามารับชมแม่เล็กก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่เล็กค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ต้มฟักแม่เล็ก ซดน้ำร้อนๆตอนเช้าๆค่ะ อืม อร่อยมากจริงๆค่ะ ซดน้ำร้อนๆชื่นใจเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มฟัก ทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ ต้มใส่กระดูกหมู ใส่เห็ดหอม ฉบับแม่เล็กนะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็เติมผักชีลงไปให้หอมๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลย อีกหนึ่งเมนูนำเสนอนะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆแม่เล็กจะตำมะม่วงด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะตำมะม่วงนะคะ สองเมนูเลย ตำมะม่วง อ่า ซดน้ำต้มฟักร้อนๆกับตำมะม่วงนัวๆนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แม่เล็กก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เล็กด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ตำมะขาม เอ๊ะ ตำมะม่วงสูตรแม่เล็กค่ะ นัวๆ มันๆ เปรี้ยวๆ อืม มะม่วงของแซ่บ ซดน้ำร้อนๆค่ะ ซดน้ำต้มฟัก ต้มฟัก อร่อย อืม ใช้มือ อร่อย ดู จานสอง ของพ่อเอ๋อร่อยค่ะจานสอง อร่อยมากค่ะ นี่ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไป